สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะไปเป็นรวยกันแล้วนะคะสำหรับในวันนี้แอร์จะลงให้นะคะ ประมาณ 3 EP นะคะก็คือ EP ที่ 18 19 และ 20 ค่ะก็รอดูกันนะแอร์ก็จะลงให้ตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะ แต่ก็ 3 EP นี้เนี่ยจะลงให้ก่อนเที่ยงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะ EP นี้เป็น EP ที่ 18 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2518 นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อที่ขึ้นไว้นี้ให้เลยนะคะก็จะเป็นแนวทางของ คู่โต๊ดบนแอดมุกนะคะ แนวทางของแอดแสงเดือนนะคะ ซึ่งแอดได้มาแบ่งปันอยู่ประมาณ 4 ฉบับเลย แนวทางของเซียนลุนนะคะ แนวทางของ ชุดเน้นแอดเศษคมนะคะ ซึ่งเป็นเน้นบนล่างนะ แนวทางของ แอดน้ำพุนะคะ แนวทางของแอดหนุ่ม แนวทางแอดเปเล่แนวทางแอดทำบ้านไร่ แล้วก็ปิดท้ายที่เลขดับ 10 หน่วยบนแอดมุกนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของแอดมุกนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนนะงวดที่แล้วนั้นเข้าที่เลขเด่นชนที่ 0 กับ 3 นะคะ โดยที่ 3 นั้นเข้าที่หลักร้อยบนนะคะ แล้วก็เลขสูตรนั้นเข้าที่หลัก 10 บนนั่นเองนะคะ แล้วได้คู่โต๊ดบน 3003 นั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ คู่โต๊ดบนแอดมุกเข้ามาเรียบร้อยนะคะ แนวทางเลขเด่นชนที่ 3 6 และก็ 9 โดยให้ชุด 2 ตัวมานะคะ เห็นไหมคู่โต๊ดเนาะก็จะมี 1 3 1 5 1 6 1 7 1 9 3 3 3 5 3 6 3 7 3 9 นะคะ 6 3 6 5 6 6 6 7 6 9 8 3 8 5 8 6 8 7 8 9 และ 9 3 9 5 9 6 9 7 9 9 นะคะ ซึ่งสามารถ มาเป็นคู่ชุดส่งตะบนได้ด้วยนะคะงวดนี้จะเข้า อีกหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะ คู่โต๊ดบนแอดมุกนี้นะคะ มีใครที่ยังรอเจ้านี้อยู่ไหมบางท่านอาจจะได้ไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดแสงเดือนนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดได้มาแบ่งปันอยู่ 3 ฉบับ 4 ฉบับฉบับแรกนะคะก็จะเป็นทางที่เป็นเลขเด่น 10 หน่วยบนนะคะเรียนแล้วนั้นหลุดไปนะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ แนวทางเด่นที่ 5 6 7 8 นะคะ10 หน่วยบนนะ 5 6 7 8 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหม ต่อมาค่ะฉบับที่ 2 นะ ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่น 10 หน่วยล่างนะคะที่แล้วนั้นก็หลุดไปเช่นกันสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทาง เด่นสุดล่างที่ 1947 นะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ต่อมาฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็น ชุดแต้ม2ตัวบนนะคะงวดที่แล้วเข้าที่ เลข9นะแต้ม9เนาะสำหรับในงวดนี้ให้มาแต้มตัวบนนะคะที่1568นะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับท่านที่ตามฉบับนี้อยู่ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ฉบับที่4ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นทางชุด เด่นสองล่างนะคะให้มาคือ05 96 71 95 04 90 62 18 แล้วก็99นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะแอดก็นำมาทางมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของท่านไหนแนวทางของแอดเสกคมนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าเจ้านี้แอดได้ลงให้ไปหลายฉบับแล้วใช่ไหมคะฉบับนี้เป็นชุดเน้นนะชุดเน้นชุดฟันธงนะคะงวดนี้ฟันธงบนที่32ฟันธงล่างที่37นะคะแล้วก็ให้3ตัวมาคือ432นะคะงวดนี้จะเข้า อีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะเจ้านี้ ทั้งแต้มล่างแต้มบนนะคะแล้วก็แนวทางที่เป็นชุดเต็มล่างเต็มบนนะก็ลงให้เรียบร้อยนะคะฉบับนี้สรุป ฟันธงเน้นๆนะคะมาดูกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแอดเศษคมนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเซียนลุนนะคะสำหรับเจ้านี้ที่แล้วเข้าทับประทานที่เป็นเลขเด่น8กับ9เท่านั้นนะคะเพราะว่า8นั้นเข้าที่หลัก10ล่างนะคะแล้วก็เลข9เข้าที่หลักหน่วยบนนั่นเองนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่9กับ0นะคะโดยให้แนวทาง2ตัวมานะคะเน้นที่59 96 05 06 94และ82ร่อง61 65 90 81นะคะ แล้วก็ให้แนวทางที่เน้นๆล่างมาคือ98 76แล้วก็82นั่นเองนะคะ ส่วนแนวทาง3ตัวนะคะให้มานะก็จะมี305 306 359 396 059 096 906แล้วก็905นั่นเองนะคะก็งดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะแนวทางของเซียนลุนหรือเจ้าเลขเด่นก็ลองลุ้นกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดน้ำพุนะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่3ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทาง เลขท้ายรางวัลที่1ที่เป็นชุด3ตัว2ตัวนะคะให้มาคือ485นะคะ485นะแล้วก็2ตัวคือ85นะ แล้วก็ระวังด้วยนะคะ ระวังมา2ตัวนะ4845เนาะ ก็ตัดไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะฉบับที่2ฉบับนี้ก็จะเป็นทางเลขท้ายรางวัลที่1อีกชุดหนึ่งนะคะซึ่งให้มาคือ19595นะคะแล้วก็ ท้าย2ตัวด้วยนะคะก็คือ94นะ และอีกฉบับหนึ่งฉบับที่ 3 ก็จะเป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัว หางเดียวเลยนะคะก็คือ 48 นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้แอดน้ำพุจะเข้าหรือเปล่านะคะทั้งหมด 3 ฉบับนะคะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดทอมมันไร่นะคะเจ้านี้ได้มา 3 ฉบับเหมือนเดิมฉบับแรกนี้ก็จะเป็นทางที่เป็น ชุด 3 ตัว ทั้งตรงทั้งตนแล้วก็ 2 ตัวด้วยนะคะให้มาก็จะมี 782 783 702 703 082 083 002 และ 003นะคะแล้วก็ 2 ตัวนะ 8283 02 03 ตามนี้นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันต่อมาฉบับที่ 2 ฉบับนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษนะคะให้มาคือ 580 581 588 589 80 81 88 แล้วก็ 89 นั่นเองนะ แล้วก็ฉบับที่ 3 นะคะฉบับนี้เป็นชุดแนวทางล่างนะคะให้มาคือ 71 72 95 แล้วก็ 97 นะทำอะไรคนนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะก็รอให้เหมือนเดิมนะคะเผื่อว่าใครอาจจะรอหรือว่ากำลังตามหานะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดเปเล่นะคะเจ้านี้ไม่ได้ข้อมูลมาหลายงวดมากๆเลยเนาะสำหรับเรื่องนี้ให้มาเด่นในตารางนะคะก็จะมี 3 5 9 1 4 นะแล้วให้ชุด 3 ตัวและ 2 ตัวมาเน้นๆนะคะที่ 91 94 591 519 394 แล้วก็ 349 นะตัวเลขก็ไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่าเขาแค่สลับหลักร้อยสิบหน่วยก็เท่านั้นเองนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันเนาะแล้วก็ชุด 2 ตัวเน้นๆคือ 91 กับ 94 นะคะเห็นไหม 91 กับ 94 นะเห็นไหมคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแอดเปเล่นะ มาที่ในทางแอดหนุ่มนะคะเจ้านี้ได้ลงให้ไปงวดที่แล้วไม่เข้าใช่ไหมคะในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่ 2 นะคะ 2 ตัวให้มาแล้วก็ 3 ตัวด้วยนะคะก็จะมี 26 29 69 926 นะคะซึ่ง ตัดให้เรียบร้อยนะคะงวดนี้จะเป็นงานเข้าไหมลุ้นกันนะแอดหนุ่มนั่นเองนะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของเจ้านี้เลยนะคะเลขดับ 10 หน่วยบนแอดมุกนั่นเองนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านไหม ผ่านใช่ไหมคะในงวดนี้ให้มาเรียบร้อยแคปหน้าจอกันไปนะคะ ก็ให้ดับ 10 หน่วยบนงวดนี้สัญจรจากบึงกาฬนะคะก็จะมี 45 54 92 29 58 85 3003 3553 3443 9559 1441 4664 6006 8118 8998 และ 6886 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปนะคะสำหรับท่านที่ตามระดับท่านนี้อยู่นะคะจะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 18 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะคะ ท่านใดที่ดูแลชอบแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะ แอดก็จะหาทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะ วันนี้ลงให้ 3 EP นะคะ ก็คือ EP ที่ 18 19 และ 20 นะก็รอดูกันนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ